กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์นะฮะก็มาพบกับไฮไลท์เช่นเคยนะฮะวันนี้ช่วงเช้าๆนะครับของวันอังคารนะครับที่8ตุลาคมนะครับมีไฮไลท์ของซือเจของเรานะครับนุศราต้อมคำนะฮะ ก็ ยังคงร้อนแรงพาทีมชนะอีกแล้วนะครับโอ้โหวันนี้ ก็โชว์ฟอร์มเยี่ยมอีกนัดนะครับเป็นนัดที่3ที่ลงแข่งขันในลีกอเมริกานะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยนุศราต้อมคำนะครับเป็นคนที่2ในประวัติศาสตร์ที่เป็นคนช่วยให้คนอื่นทำคะแนนได้ถึง 1,000 คะแนนนะฮะ หรือก็คือพูดในภาษากีฬาก็คือเธอเนี่ยเซตให้เพื่อนทำคะแนนถึง 1,000 แต้มนะครับในหน้าประวัติศาสตร์กีฬาวอลเลย์บอลนะฮะสุดยอดจริงๆนะครับนี่แหละที่เขาเรียกว่ามือเซตระดับโลกนะครับ วันนี้เราก็มาชม ฟอร์มของซือเจกันอีกนะครับหลังจากเมื่อวานนี้เนี่ยแอดมินก็ได้ให้ชมไฮไลท์ไปแล้วพาทีมชนะวันนี้เป็นนัดที่3นะครับก็แข่งกันเช้าวันที่8ตุลาคมตามเวลา6โมงเช้าเพิ่งจบไปเมื่อกี้นะฮะ นุศราต้อมคำของพวกเรานะครับซือเจอยู่ทีมเดลคุดทีมสีม่วงนะฮะ เจอกับทีมมอร์แกนแอนส์นะครับทีมจากสีฟ้านะฮะ ซึ่งก็เป็นนุศรานะครับที่พาทีมคว้าชัยชนะมาได้นะครับตอนนี้นุศราของเรานะครับเป็นตัวแบกทีมเลยนะฮะเห็นได้ชัดเจนนะครับจากการเซตที่ยอดเยี่ยมนะครับวันนี้ทั้งการเล่น เกมรับนะฮะก็ยอดเยี่ยมขุดตั้งหลายลูกนะฮะและมีจังหวะที่มีตบให้เห็นด้วยนะครับซือเจของเรานานๆได้ตบทีนะฮะ แล้วก็มีจังหวะการเสิร์ฟที่ยอดเยี่ยมนะครับวันนี้ตำแหน่งการเซตการยืนเซต ไหลหลังเซตหลายจังหวะ จากโยกซ้ายไปขวาขวามาซ้ายยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะเดี๋ยวว่าแล้วนะครับไปชมไฮไลท์ซือเจกันหน่อยนะครับยอดเยี่ยมจริงๆนี่แหละครับเขาเรียกว่ามือเซตระดับโลกนะครับซึ่งเป็นนัดที่3พาทีมสีม่วงเดลคูดชนะ3แมตช์รวดเลยนะฮะ เริ่มต้นที่แต้มนี้นะครับเธอเซตได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับท่านผู้ชมดูมุมกล้องอาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะฮะการถ่ายทอดสด ดูครับซือเจของเราดูครับไม่มองเลยนะฮะเซตแบบไม่มองและตบสวยงาม เซตเข้ามือดีจริงๆนะครับ แล้วดูจังหวะนี้ครับเธอเซตแบบ แต่เพื่อนเนี่ยตบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วดูงัดครับ เธอก็เป็นคนขุดขึ้นมานะฮะ ต้องบอกว่าเป็นเดอะแบกเลยนะฮะ ลูกนี้ไม่ไหวครับ แล้วดูเซตลูกนี้ครับท่าโคตรสวยเลยนะฮะ ดูครับตัวเล็กๆกับเพื่อนครับเซตแบบสวยงามครับแล้วเพื่อนกระโดดตบลูกนี้ไม่เหลือซากครับยอดเยี่ยม เธอก็ลุ้นเป็นกัปตันทีมนะตอนนี้คะแนนรวมเนี่ยเธออยู่อันดับที่4นะฮะนุศราของเรา แล้วดูจังหวะนี้ครับ เขาก็ตบดีเหมือนกันครับทีมสีฟ้า เจ๊ของเรานี่เซตดีนะครับแต่ตัวตบทางเพื่อนร่วมทีมนั้นไม่ดีเท่าไหร่นะครับดูเซตโคตรสวยนะฮะดู ตบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นจังหวะสีฟ้าบุกคืนมานะฮะแล้วเจไปเล่นเกมรับลูกนี้บล็อกสวยนะครับล้นมาซัดลูกนี้ยังเหนียวจริงๆครับสีฟ้าด่วนกันแล้วก็เป็นฝ่ายแพ้เลยสีม่วง ต้องบอกว่าเจของเรานี่เซตสวยๆนะฮะมีแต่ลูกสวยๆทั้งเลยแต่ว่าตัวตบนี่ครับไม่เหมือนไม่ค่อยเข้าใจครับนี่ก็เซตสวยนะครับแต่ตบไม่ลงนะครับท่านผู้ชม ดูครับเซตซ้ำอีกรอบ2นะครับนี่ก็สวย นี่จึงถึงลงครับออกครับตบออกแต่มันเป็นทัดบอลครับได้แต้ม มาดูอีกแต้มครับ เธอเซตดีนะดูครับเซตไม่มองเลยครับเพื่อนวิ่งออกมาตบเพื่อนตบไม่ดีครับเธอก็ไปขุดขึ้นมาครับ เจของเรา <laughs> ดูครับทีมสีฟ้าแม่งเหนียวจริงๆยอมรับเลยครับนี่บล็อกมา ดูครับทุลักทุเลนะฮะ เจของเรานะวันนี้เกมรับก็ดีนะถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับขุดได้หลายลูกเลย ดูครับดวลกันหน้าเน็ต ยังเหนียวอีกครับ ต้องให้เจนะครับแล้วดูครับบอลแรกโคกะไม่ดีครับเจก็แก้แล้วก็เสีย ดูครับ วันนี้นุศราของเราถือว่าเหนื่อยหน่อยนะครับ ค่อนข้างสูสีกับทีมสีฟ้านะครับดูครับเซตมาโอ้โหเซตโคตรไกลเลยครับท่านผู้ชมคนละฝั่งเลยนะฮะแต่เพื่อนก็ตบไม่ลงอีกแล้ว สีฟ้าก็บุกคืนนะฮะลูกนี้ เจไปบล็อกนะครับบล็อกไม่ถึงครับแต่ยังเหนียวฮะ จังหวะนี้นะครับต้องแก้ไปก่อน แก้มาแบบนี้ก็ ต้องเอาข้ามไปก่อนครับ ทีมสีฟ้าก็ได้โอกาสเลยนะฮะ จังหวะนี้เจของเราก็ไปขึ้นบล็อกทางหัวเสาครับตบลงไป สูสีครับ ผัดกันทำแต้มครับดูลูกนี้ครับ under มาสวยครับเจก็เลยเซตง่ายๆครับลูกนี้เซต บอลแรกดีก็เข้ามือเซตได้นะฮะแต่คนตบก็เหมือนเดิมครับ <laughs> ตบไม่ค่อยลง นะฮะจังหวะนี้สีฟ้าก็ บุกคืนมาครับทัดบล็อกมาลูกนี้ แล้วดูครับเจวิ่งมา ไม่ได้เซตครับ under สวยๆให้เลยฮะลูกนี้ แล้วก็ ตบลงไปครับ เกมสูสีนะครับท่านผู้ชม ก็มีบางช่วงบางตอนที่เอาเจของเราไปพักบ้างนะครับเซตจน ปวดกล้ามเนื้อหมดเลยครับจังหวะนี้ ดูครับคนอื่นเซตเนี่ยดูเหมือนเซตแบบแก้ให้เจของเราต้องมาแก้แล้วก็เซตสวยๆเลยลูกนี้แล้วตบทัดลูกนี้เป็นแต้มนะครับเจของเราต้องมาแก้ให้ตลอดนะครับโอ้โห แล้วก็มีลูกครับเสิร์ฟดีครับตรงนี้ หุ่น เบอร์23เนี่ยตัวใหญ่เลยนะฮะแล้วดูตบเจ๊ขึ้นไปบล็อกช่วยนะครับบล็อก ยังเหนียวครับ จังหวะนี้ครับ เจ๊ต้องบล็อกคนเดียวครับเจอ เคาะมาตรงนี้แล้วดูเจ๊ครับเซตอ้อมหลังมาแล้วเพื่อนตบโคตรสวยเลยเซตลูกนี้ผมชอบมากเลยฮะ จบเกมนะฮะทีมเดลคุดนะครับทีมสีม่วงก็เอาชนะทีมมอร์แกนเฮสไปนะครับทีมสีฟ้า นะครับอย่างสูสีนะครับก็วันนี้ต้องชื่นชมนะครับนุศราต้อมคำของเราถึงแม้ว่าเจ๊ของเราจะเป็นตัวแบกในเรื่องของการเซต เรื่องของการเล่นเกมรับนะครับเธอดังอย่างกับซูเปอร์สตาร์นะฮะกล้องจับภาพมาสวยมากเลยนะครับแล้วก็หุ่นดีดูแลตัวเองดีนะครับ ผู้บรรยายเกมภาษาอังกฤษเนี่ยก็ชื่นชมตลอดนะฮะแล้วก็เป็นนักกีฬาที่ดูมีอิทธิพลเลยนะฮะเจ๊ของเราโด่งดังนะครับต้องบอกว่าเธอสุดยอดจริงๆนะครับแล้วที่สำคัญเธอ เป็น นักกีฬาวอลเลย์บอลคนที่2ในหน้าประวัติศาสตร์นะครับที่ช่วยให้คนอื่นเนี่ยทำคะแนนได้ถึง 1,000 คะแนนนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือเป็นตัว assist นะครับหรือว่าตัวเซตนะครับ assist ให้เพื่อนทำแต้มได้ถึง10เข้าไป 1,000 แต้มนะครับซึ่ง ยอดเยี่ยมมากนะครับตั้งแต่เล่น วอลเลย์บอลมา 1,000 แต้มนะครับทุกคน ไม่ใช่ธรรมดานะครับตอนนี้เธออายุ 39 ปีแล้วนะครับเจของเราสุดยอดจริงๆนะครับยังสวยไม่ส่างเลยนะฮะฝีมือก็ยัง ต้องเรียกได้ว่าเป็นระดับโลกแล้วนะครับฝรั่งทึ่งนะฮะและอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเซต อย่างยอดเยี่ยมก็คือเรียกได้ว่าเป็นมือเซตอัจฉริยะเลยก็ว่าได้นะครับในวอลเลย์บอลนะครับในกีฬาชนิดนี้นะเธอ เป็นอัจฉริยะนะครับเป็นกูรูในการเซตนะครับ แล้วแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับกับฟอร์มการเล่นของนุศราต้อมคำมือเซต อัจฉริยะของโลกนะครับ ก็ ชื่นชมเธอได้ใต้คอมเมนต์นี้แล้วกลับมาพบใหม่สวัสดีครับ